สวัสดีค่ะ กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอโครงการวิชาคณิตเรื่อง การใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ 1. นางสาวเมวดีรัตนโสภา
2. นางสาวบุญพร สามสูง
3. นางสาวธรดา กาลเกต
บทนำความเป็นมาและความสำคัญ คณิตเป็นศาสตร์แห่งการคิด และเป็นเครื่องมือสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพของสมอง จุดเน้นของการเรียนการสอนจึงจำเป็นต้องเน้นให้จดจำข้อมูลทักษะพื้นฐาน เป็นการพัฒนาให้ผู้เรียนได้มีความเข้าใจในหลักการและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ และมีพื้นฐานเพียงพอที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ใหม่ ๆ นักเรียนจะต้องได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายที่จะช่วยให้เกิดความเข้าใจการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง เช่น การสืบค้น การคาดเดา การตรวจสอบ และการให้เหตุผลในกิจกรรม การแก้ปัญหาที่มีการแลกเปลี่ยนความคิด ได้อธิบาย อภิปราย และชี้เหตุผล 2. วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาการใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 2. เพื่อศึกษาระดับการใช้ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 3. เพื่อฝึกให้เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 3. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ศึกษาสภาพปัจจุบันของการใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 2. ได้ศึกษาแนวคิดของการใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 3. ได้ฝึกให้เกิดทักษะการคิดเชิงระบบและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 4. ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 4. ขอบเขตของโครงงาน ในการทำโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องการใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี คณะผู้จัดทำได้ใช้ความรู้ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 2 เรื่องความรู้เบื้องต้นทางสถิติ เรื่องการแจกแจงความถี่ เรื่องการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง
การศึกษาการใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษา อุบลราชธานีมีดังนี้ 1. ศึกษาเรื่องที่ผู้จัดทำสนใจ 2. เลือกหัวข้อที่จะนำไปสู่การสัมภาษณ์ 3. นำเรื่องที่สนใจไปสัมภาษณ์นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 4. ได้กรอบการสร้างแบบสอบถาม 2. ระดับการใช้ประโยชน์ ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี 1. กลุ่มผู้ให้ข้อมูล 2. เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยได้แก่ แบบสอบถาม 3. การวิเคราะห์ข้อมูลจากผลการสัมภาษณ์ โดยใช้ความถี่ร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
ไปหอสมุดไปทำอะไรคะ
อ๋อไปนั่งทำงานค่ะ แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อน ไปห้องสมุดไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
อ่านนิยาย อ่านนิตยสาร แล้วก็ทำการบ้านค่ะ
ไปห้องสมุดไปทำอะไรคะ
ไปทำงานค่ะ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลตอนที่ 1 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม การใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ในการวิจัยครั้งนี้ได้ศึกษาปัจจัยส่วนบุคคล ได้แก่สถานภาพผู้ตอบแบบสอบถาม ซึ่งผลการวิเคราะห์ดังตารางที่ 4.1 จากตารางที่ 4.1 พบว่าข้อมูลผู้ตอบแบบสอบถามจำแนกความ พบว่าเป็นเพศหญิงจำนวน 23 คน คิดเป็นร้อยละ 76.67 รองลงมาเป็นเพศชายจำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 23.33 แผนภูมิ 4.2 แสดงระดับการใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี จากตาราง 4.2 พบว่าการวิเคราะห์การใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อ โดยเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย 3 อันดับแรกคือ พักผ่อนในระหว่างรอเรียน x bar เท่ากับ 4.23 รองลงมาเป็นเคลียร์งานส่งครู x bar เท่ากับ 3.87 และปรึกษาหารือทำงานกลุ่มกับเพื่อน x bar เท่ากับ 3.50 ตามลำดับ
บทที่ 5 สรุปผล อภิปรายผล และข้อเสนอแนะ คณะผู้จัดทำได้สรุปผลการศึกษาค้นคว้า อภิปรายผล และข้อเสนอแนะตามลำดับขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. วัตถุประสงค์ของโครงงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อกระตุ้นความสนใจให้อ่านหนังสือ 2. เพื่อสันทนาการและพักผ่อนหย่อนใจ 3. เพื่อฝึกให้เกิดทักษะการคิด วิเคราะห์ นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 2. สรุปผลโครงงาน 1. จากการสัมภาษณ์การใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามโดยเรียงลำดับความถี่จากมากไปน้อย 2. ระดับการใช้ประโยชน์ศูนย์วิทยาบริการของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี โดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง ข้อเสนอแนะ สร้างบรรยากาศก่อนการสัมภาษณ์ เพื่อลดพฤติกรรมไม่กล้าตอบหรือให้ข้อมูล ข้อเสนอแนะในการวิจัยต่อไป ควรมีการเผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์ ส่งเสริมผู้เรียนการเขียนบทวิชาการ